สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้ผมประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรอินทรีย์ครับก็มาเปิดบินใหม่เนาะก็คุณพี่ครับที่นี่ไม่ทราบชื่อร้านอะไรครับ
ครับชื่อร้านทวีคูณการเกษตรครับ
ครับที่ตั้งครับ
ที่ตั้งทางไปบิ๊กซีก่อนถึงบิ๊กซีซ้ายมือนะครับ
ครับผม
อยู่ที่อำเภอนาทวีครับ
จังหวัดสงขลานะ
จังหวัดสงขลานะครับก็เรียกแถวนี้ก็เรียกว่าแถวตลาดใหม่
ครับผม ตลาดใหม่นะครับ
ก่อนจะถึงบ้านพลีอะครับ
ครับผมเบอร์โทรของพี่ไม่ทราบทางร้านเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทร0869598428ครับ
โอเคครับเราก็มีตัวแทนจำหน่ายของเราก็มีเจ้าเดียวเท่านั้นครับที่นาทวีนะครับซึ่งหาซื้อได้ก็คือร้านเต้าวีคูณการเกษตรนะครับเรามีวางจำหน่ายไว้3ตัวนะครับนั่นก็คือเมตาไวเซียมนะครับพวกบิวเรียก็คือในเรื่องของป้องกันแมลงต่างๆตัวที่2ก็คือในเรื่องของเชื้อรานะครับตอนนี้ขายดีมากเป็นอันดับหนึ่งของเราเลยนะครับและก็ตัวสุดท้ายที่ท่านวางไว้นั่นก็คือรูทเวิร์กก็คือตัวในเรื่องของเน่าคอดินนะครับแล้วก็เพาะจำต่างๆนะครับวันนี้ก็หาซื้อได้ที่ร้านอะไรครับพี่
ทวี ทวีคูณการเกษตรครับ
ครับวันนี้ในนามของประธานบริหารทรัพย์อนันต์การเกษตรขอขอบคุณคุณพี่ คุณชื่อพี่เล่นๆชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเล่นชื่อต้อมนะครับส่วนแฟนผมชื่อจุ๊บครับ
ครับแล้วก็แฟนครับ นะครับชื่อเล่นๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับ
ครับ
นั้นบริเวณแถวนาทวีต่างๆนะครับมาหาซื้อได้ที่นี่ครับ ที่ร้านทวีคูณการเกษตรครับวันนี้ในนามของผมนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ